ในทางพุทธวจนะเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเราไว้เกี่ยวกับมีไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาเราท่านเข้าบุญกันเข้าวัดกันเนี่ย ผมมักจะเคย เห็นเสมอว่าคือจะมีพระภิกษุ อ้าวโยม ทำบุญทำทานเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอะไรก็ว่ากันไป พระพุทธเจ้ามีท่านมีคำสอนเกี่ยวกับการทำบุญ ตรงนี้มั่งไหมครับว่า
คำว่าบุญก็มีเรื่องบุญกิริยาวัตถุ3ไง นะ นั้นอย่างบุญกิริยาวัตถุ10นี้ก็แต่งใหม่ นั้นโยมต้องแยกก่อนแต่งใหม่กับคำตถาคต พระเจ้าตรัสไว้แค่3คือทานศีลแล้วก็ภาวนา ภาวนาก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญให้ทานก็เป็นบุญ และให้ทานก็ต้องวางจิตถูกด้วยว่าให้ทานยังไง นะ แล้วพระก็ต้องรู้ด้วยว่าการพูดหรือการเอ่ยปากขอของกับคนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่บริวารนั้นก็เป็นอาบัติอีกอย่างนี้ ต่างคนต่างต้องรู้คำพระศาสดาและการเกี่ยวข้องกันก็จะเป็นไปตามธรรมใช่ไหม ดังนั้นทานจะเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามเนี่ยพระองค์บอกว่าถ้าให้ด้วยความเคารพให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยความศรัทธาให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนเห็นผลที่จะพึงมาถึงเราให้ เรื่องพวกนี้มีอานิสงส์มากกว่านะศรัทธามาก่อน นะ มากน้อยเศร้าหมองปราณีตนี่ทีหลัง นะ <coughs> โยมไม่มีโอกาสให้ทาน นะ โยมก็รักษาศีลได้ ซึ่งโยมก็ต้องรู้อีกว่าการรักษาศีลเป็นมหาทานอีกเหมือนกัน มองในแง่มุมชั้นลึก ซึ่งผู้เจ้าจะเป็นคนอธิบายเรื่องพวกนี้ไว้หมด นั่นคือโยมก็ต้องมาศึกษาคำพระเจ้าอีกเหมือนเดิม ใช่ไหมถึงจะเข้าใจว่าทานที่ปราณีตเป็นยังไง การวางจิตในการให้ทานเป็นอย่างไรไม่งั้นจะไม่เข้าใจ ทุกคนเวลาให้ทานถามว่าวางจิตยังไง คนก็จะสอนไปเยอะแยะ โดยที่ไม่ได้บอกว่าพระเจ้าให้วางจิตยังไง หวังผลในทานมีไหม ใช่ไหม มีจิตผูกพันมีไหม มุ่งการสั่งสมมีไหม คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ มาตรฐานเลยคิดกันหมดเลยชาวพุทธนะใช่ไหม
คิดครับ
แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ มันได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ทานนั้นไม่สามารถทำให้เราเป็นอริยะขึ้นมาได้ นะ นั้นจะคิดว่าให้ทานเป็นการดีทำตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ ก็ยัง นอกจากให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต เพื่อละความตระหนี่ เทคนิคต่างๆเหล่านี้ ต้องใช้คำศาสดาทั้งสิ้น นะ เนี่ย นี่คือบุญที่แท้จริงและบุญอันนี้นำพาเราสู่ความเป็นอริยะ เพราะเป้าประสงค์ของพระศาสดาเพื่อให้คนพ้นจากความแก่เจ็บตายทั้งสิ้น ทุกคำพูดของพระองค์ มีประโยชน์เพื่อมรรคผลนิพพานหมด อย่างนี้นะ เพราะนั้นบุญก็เป็นอย่างนี้หาได้ง่ายๆอยู่กับบ้านนั่งรู้ลมหายใจเป็นบุญละ นิวรณ์ห้าดับไปนั่นคือกองกุศลอย่างยิ่งละคือสติปัฏฐานสี่ โยมอยู่กับลมปุ๊บนิวรณ์ห้าจะดับ นั่นคือกุศลเกิดขึ้นแล้ว ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น ได้ครบละ นะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ศึกษาพุทธะต่อไป เชิญ
ขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
ได้
ปฏิบัติอย่างไรให้ละความกลัวผีมีจริงหรือไม่
อ๋อ พระเจ้าไม่เรียกว่าผีนะ พระเจ้าเรียกสัตว์นรกคือชี้ไปเลยว่าสัตว์นรกประเภทไหนยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเป็นอะไรเนี่ยพระเจ้าเรียกไปเลย ไม่มีคำว่าผีนะผีเป็นคำกลางๆที่ไม่รู้อะไรแต่ถ้าพระเจ้าเรียกนี่เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกนะ เพราะนั้น ถึงมันจะมีมันก็ไม่ได้ทำอะไรเราได้ โยมต้องรู้หลักการก่อนว่ามันทำอะไรเราไม่ได้นะเราไปนั่งปรุงแต่งเองนะดังนั้นถ้าโยมรู้หลักการของภพภูมิของชาติการเกิดของสัตว์จิตมโนวิญญาณการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ การกลัวผีจะเลิกจะจบไปเลยแบบไร้สาระไปเลย นะ แล้วโยมถ้ารู้ว่าอายตนะของเราเนี่ย กระทบแล้วเกิดอะไรธรรมชาตินี้มันปรุงแต่งยังไง มันจะวางความกลัวทั้งหมดไปได้เอง ดังนั้นโสดาบันสกทาคามีอนาคามียิ่งปล่อยวางมากความกลัวยิ่งหมดหมดหมดความสะดุ้งกลัวต่อความตายจะเริ่มไม่มี พระเจ้าจึงบอกว่าสัตว์ที่สะดุ้งกลัวต่อความตายเพราะอะไรเพราะมีอุปทานในขันธ์ห้ากลัวการแปรปรวนของรูปนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าโยมฝึกถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นในรูปในจิตในนามรูปทั้งหลายความกลัวจะหมดไปเอง ดังนั้นเรามาแก้ที่ต้นเหตุ คือเหตุของความกลัวมันมีเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจผิดมีมิจฉาทิฏฐิ เราสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นความกลัวก็จะหมดไปความหวั่นไหวก็จะไม่มีนะธรรมอันเป็นเครื่องสะดุ้ง ความหวั่นไหวมีเพราะอุปทานในขันธ์ห้าถ้าเรายิ่งถอนอุปทานในขันธ์ห้ามากขึ้นเท่าไหร่ความกลัวก็หมดไปเอง นะ นั้นภพภูมิต่างๆมันมีก็เรื่องของมันไปเราก็เคยเกิดมาหมดแล้ว เราก็เคยเป็นผีเป็นสางเป็นยักษ์หน้าคนธรรพ์อสูร พระเจ้าบอกทุกภพเราเกิดมาหมดแล้วเทวดาโยมก็เคยเป็นสัตว์นรกโยมก็เคยเป็นเปรตโยมก็เคยเป็น มีภพเดียวที่เราไม่เคยไปเกิดคือสุทธาวาส5ชั้น พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยใครเกิดในที่นั้นต้องปรินิพพานที่นั้น ดังนั้นภพอื่นโยมเป็นมาหมดแล้ว และไม่ใช่รอบเดียวหลายแสนหลายล้านรอบนะ เพราะนั้นคติที่ไม่ดีอย่าไปเกิดอีกเลยไม่มีประโยชน์นะ เพราะนั้นเราหลุดพ้นดีกว่าพระเจ้าบอกหลุดพ้นดีกว่านะ เข้านิพพานดีกว่าดีที่สุด นะเราจะได้หยุดการเวียนว่ายตายเกิด ชาตินี้ให้เป็นชาติสุดท้ายหรือมีภพชาติจำกัดเป็นอริยะและภพชาติจำกัดแล้วนะ
ขออนุญาตต่อเลยนะครับขอโอกาสครับ
เชิญ
คนที่ร่วงรับไปแล้วพอถึงวันโกนวันพระ จะคนที่ร่วงรับไปแล้วจะกลับมารับส่วนบุญจริงไหม
อย่าไปสนใจ นะอนิจจัง เป็นทั้งฐานะและอาฐานะ บางพวกก็ใช่บางพวกก็ไม่ใช่นะ อันนี้ชานุโสนีเคยถามพระเจ้าแล้ว นะอาตมาเคยตอบไว้ใน YouTube เยอะแยะ พระเจ้าบอกถึงในฐานะไม่ถึงในอาฐานะถ้าเขาเป็นเทวดาเทวดามีอาหารของเทวดาทานนี้ไม่ได้ นะจนมาถึงเปรตได้เฉพาะเปรตนะ เฉพาะในส่วนของเรื่องทานอีกทานมีผู้รับกับไม่มีผู้รับรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะในนี้มีอยู่แล้วในหนังสือเรื่องทาน นะโยมไปหาหนังสือเรื่องทานอ่าน ใส่พระสูตรไว้ให้หมดแล้วนะ หรือโหลดแอปพลิเคชันไปก็ได้ นะเชิญ
ขอโอกาสครับทำไมพี่น้องถึงทะเลาะกันเราเป็นคนกลางทำอย่างไรดี
อ๋อ ต้องสร้างธรรมอันเป็นเหตุให้เขาเสพครบธรรมะ เพราะคำพูดของเราคำพูดปุถุชนเนี่ยล้างกิเลสในใจคนไม่ได้นะเหตุแห่งการทะเลาะกันคืออิจฉาและตระหนี่นี่คือธรรมสองอย่างจอมเทพเคยถามพระพุทธเจ้าแล้ว ว่าทำไมสัตว์ทั่วโลกธาตุเนี่ยยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเทวดามนุษย์มันทะเลาะกันหมด พระเจ้าบอกเพราะอิจฉาและมัจฉริยะความอิจฉาและความตระหนี่เป็นเหตุของการทะเลาะกันทั่วโลกธาตุเลย ดังนั้นการจะละสิ่งเหล่านี้ได้ต้องมีธรรมะของพระศาสดา อกุศลทั้งหลายละได้ด้วยอานาปานสตินั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอกุศลทั้งหมดดับได้หมด อานาปาฆ่าได้ทุกเรื่องนะฆ่าอกุศลได้หมดเชิญ
ขอโอกาสครับปลวกฆ่าได้หรือเปล่ามันขึ้นบ้าน
อ๋อ นะ ต้องฉลาดกว่าปลวกนิดนึงนะ <laughs> หาวิธีป้องกันเอาแล้วกันนะ อาตมาบอกวิธีป้องกันไว้เยอะในคลิปลองไปฟังดูนะ
ขอโอกาสครับ กรรมอะไรมั่ง คะที่อานาปานสติช่วยให้หลุดพ้นไม่ได้
พระศาสดาบอกแก้ได้หมดนะเพราะอนาปาไปได้ถึงนิพพาน นะ ในหนังสืออานาปานสติเนี่ยพระองค์บอกเลยว่าเปรียบเหมือน เดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อนฝนหนักที่ ฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปตามควรแก่ฐานะ นี่อยู่บนปกหนังสือเลยเนี่ยพระสูตรทั้งนั้นนะเนี่ยหน้าปกหนังสือเนี่ย ทำเป็นตัวหนังสืออานาปานสติแล้วเป็นสายฝนลงมาเห็นไหม นี่เอามาจากพระสูตรนะเนี่ย ชำระฝุ่นธุลีให้อันตรธานหมดไป อกุศลทั้งหลายเนี่ยอานาปาดับได้หมด อานิสงส์ของอานาปาคืออรหันต์ในปัจจุบัน ถ้าอุปธิยังเหลืออยู่ จะเป็นอนาคามีเห็นไหม อานาปาเลิศมากพระพุทธเจ้าเราก็ใช้ นะท่านเรียกว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต และอริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคล
ขอโอกาสครับ มีใจอาฆาตพยาบาทสาปแช่งคนที่ทำให้เสียใจทุกวันทุกเวลา จะคอยสาปแช่งตลอดอันนี้จะเป็นกรรมหนักไหมแล้วจะทำอย่างไรให้ใจเราอโหสิกรรมได้
อ๋อ พระสูตรหนึ่งคือพระเจ้าบอกว่าถ้าเราพิจารณาว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมพยาบาทจะละไป นะ สองเจริญเมตตา จะแก้พยาบาทสามเจริญอานาปานสติแก้ได้ทุกเรื่อง นะ และสี่เราต้องรู้ว่า ใครพยาบาทเบียดเบียนใครคิดอกุศลคนนั้น ได้อารมณ์ที่จะ ได้อัตภาพสัตว์นรกแล้ว นะเขาทำให้เราโกรธ แล้วเราโกรธคือไม่รู้ละทุกคนต้องรักษาจิตตัวเองใครโกรธคนนั้นเป็นนรกกำเนิดจารเปรตวิสัย เพราะว่า จิตไม่รู้เรื่องอะไรจิตตั้งตรงไหนอัตภาพจะได้ตามนั้น ก็เหมือนโยมเนี่ย เอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟไหมล่ะ ตายไหมตาย นะโยมบอก มันยุติธรรมป่ะแหย่นิดเดียวตายอ้าวไม่รู้อ่ะไฟไม่รู้จักโยมอ่ะโยมจะเป็นคนดีคนเลวโยมไฟไม่รู้จักนะ โยมไม่อยากเกิดในนรกมันก็ไม่รู้จักแต่เพราะวิญญาณังปฏิทิตังในผืนนาสามที่เป็นอกุศลนรกเกิดขึ้นแล้วณเวลานั้นใช่ไหมนั้นทุกคนต้องรักษาจิตตัวเองถ้าโยมรู้หลักการเนี่ยจิตมโนวิญญาณอย่างผังที่ขึ้นให้เนี่ย โยมจะไม่กล้าคิดอกุศลเลยแล้วโยมจะรู้ว่าทำไมพระเจ้าบอกแม้โจรจะมาเลื่อยอวัยวะเธอขาดเป็นสองท่อนนะอย่ามีจิตคิดประทุษร้ายอย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบให้มีเมตตามีโจรคนนั้นเป็นอารมณ์โอ้โหเราฟังพระสูตรนี้รับไม่ค่อยไหวแรกๆเนาะ อะไรมันกำลังฆ่าเราเนี่ยเราต้องเมตตามันด้วยเหรอมีแต่จะสวนมันเข้าไปใช่ไหม แต่พระเจ้าให้รักษาจิตเพราะถ้าเราคิดอกุศล เราเองเป็นผู้ไปเกิดในอบายแล้วมันคุ้มไหมล่ะใช่ไหมไม่คุ้มเราต้องรักษาใจเราให้สงบนะ นี่อันนี้คือเหตุผลของพระพุทธเจ้านะที่ได้ สร้างเหตุปัจจัยอันดีงามนะที่ได้มา รวมกันเพื่อกระทำกิจอันเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจอันเนื่องด้วยความเป็นผู้หูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ